สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ที่นี่นะคะก็คือศุนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลสองคลองค่ะ และที่ยืนอยู่นี่ก็คือคุณครูที่สอนอยู่ที่ศุนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ค่ะ คุณครูคะไม่ทราบว่าที่นี่ประสบปัญหาอะไรคะ
ประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมค่ะน้ำท่วมคือน้ำท่วมทีก็น้ำก็จะเข้าทีหนึ่งคือมันต่ำอะค่ะคือทีนี้พอน้ำท่วมมาถ้าโรงเรียนเปิดเราก็จะอพยพเด็ก ไปอยู่ข้างนอกอะค่ะ
แล้วคุณครูมีคิดว่าจะมีแนวทางแก้ไขปัญหานี้ยังไงอะคะ
คิดก็แต่ว่าไม่รู้ว่า ทางนั้นเขาจะช่วยเหลือเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
เขาบอกจะช่วยจะช่วยแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ค่ะ ถ่ายรูปให้จังหวัดเลยก็เอาไปหมดแล้วนะคะ
จึงอยากจะวอนขอ
ถ้าวอนขอค่ะช่วยความช่วยเหลือมาสมทบทุนอีกหน่อยนึงค่ะ ให้สภาพดีกว่านี้อีกหน่อยค่ะ ว่าอยากจะให้ทำยังไงก็ได้ให้น้ำเนี่ย แห้งและสภาพของศูนย์เนี่ย เป็นอย่างนี้ค่ะสภาพของศูนย์คือมีเด็กเด็ก 55 คนนะคะ แล้วเป็นศูนย์ดั้งเดิมเลย ตั้งแต่แรกเลย ใครผ่านไปผ่านมาก็ถามว่านี่ใช่ศูนย์ไหม บอกใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการจะช่วยเหลือเนี่ยเราจะสามารถติดต่อได้ที่ไหนอะคะ
ติดต่อได้ที่อบตก็ได้หรือติดต่อเราก็ได้คืองบมันเยอะอะค่ะ
อบต ของตำบลสองคลองใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมา ช่วยกัน ปรับปรุงแก้ไข ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ขึ้นมาใหม่
สงสารเด็ก สงสารเด็ก
เพื่อเด็กๆที่ยังรอการศึกษาอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ถ้าวันธรรมดามานะคะจะมีเด็กมาแล้วอยากให้ถ่ายเด็กไปด้วยเด็กตัวเล็กๆ2 ขวบอะ3 ขวบอย่างเงี้ย กำลังน่ารักเลย
มีกี่คน
แล้วพ่อ 55ค่ะ
โอ
แล้วพ่อแม่เขาแบบอาชีพอย่างเงี้ยเขาต้องมาฝากเราอะ
้ อืม ใช่
ยังไงเราก็ต้อง ตรงนี้เรียนไม่ได้แล้วก็ย้ายไปเรียนทางโน้นแต่ว่าไปอาศัย บ้านคุยคนหนึ่งเรียนอยู่เขาอยู่ตรงชายถนนน่ะ
ค่ะ
ก็ พูดยากนะ
พูดยาทีนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้จะ พูดยังไงนะเห็นสภาพอย่างนี้ก็
มันยกไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นปูน
เป็นปูนหรือใจเราคิดว่า หรือยกแบบยกพื้นอะยกพื้นอีกหน่อยหนึ่งก็ใช้ได้แล้วยกพื้นให้มันพ้นน้ำอะสภาพนี้ช่างมันขอให้พ้นน้ำนะขอให้ อาคารมันสูงพ้นน้ำยกพื้น
แต่ถ้าเราเทปูนใหม่อ่ะหลังคามันก็เตี้ยลง
เตี้ยลงก็ไม่เป็นไรขอให้พ้นน้ำหน่อยเดี๋ยวระดับอีกสัก
ไม่เป็นไร
ไม่เท่าไหร่อะ
ต้องมีงบประมาณ
งบประมาณ รองบประมาณ
น่าจะเป็นแสน
หลักล้านค่ะไม่ใช่หลักแสนนะคะ ถ้าหลักล้านมาเหมือนทำใหม่อ่ะ
อืม
เพราะเนี่ยเดิมเลยเนี่ยเดิมเลยถนนเนี่ยสูงขึ้นมาเพราะว่าเขาทำถนนอยู่เรื่อยนี่เขาก็ถมขึ้นไปนี่ก็อยู่สภาพก็เลยกลายเป็นแอ่ง
แต่ว่าอนาคตวันข้างหน้าคือสมมติว่าเราทำสูงขึ้นแล้วอ่ะโอกาสที่จะพ้นน้ำ ก็น้อยลงเรื่อยๆเพราะว่า
น้อยลงค่ะก็ยังดีค่ะ
น้ำมันมาเรื่อยๆ
ถ้าเราพ้นน้ำถ้าเข้าพื้นอยู่ระดับถนนเนี่ยโอเคไม่ท่วมเลยถ้าพื้นอยู่ระดับถนนเนี่ยนะนี่พื้นเขาต่ำมันแอ่งกระทะเลย
ใช่
ฝนตกลงมาก็ลงนี่
ก็รองรับ
น้ำเค็มมาก็ลงนี่แล้วเราจะมีการเนี่ยเราจะเปิดท่อเงี้ยพอน้ำลงเราจะชักไอ้นี่ทีนี้ว่าน้ำทะเลมันเสมอปากท่อมันชักไม่ลงค่ะ เนี่ย มันไม่แห้งมันชักไม่ลงน้ำทะเลมันเสมอปากท่อ
ค่ะก็
วอนขอความช่วยเหลือดูมั่ง
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอฝาก โอกาสไว้บ้างเล็กน้อยก็ยังดีไม่ต้องมากสมทบ วันนี้โชคดีที่มาเจอครั้งแรก